วันนี้นะครับเราก็ จะมารีวิวรถทั้งสองคันนะครับ ก็คือ รถฟรีสองคันนี้นะครับ คือรถ อาร์ วี นี่ต้องหาหนังสือการ์ตูนนะครับ ให้ครบ ยี่สิบเก้า เล่มนะฮะ ถึงจะได้รับคันนี้นะ แล้วคันนี้ก็ ให้เข้ามาช่วงตอนเกมจะอัปเดตนะฮะ แล้วมันก็จะแจกรถคันนี้ฟรีเลยนะครับ ไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง อย่างแรกเลยนะครับ ที่เราจะมาวัดกันคือความเร็วนะฮะ ทั้งสองคันนี้นะฮะ ไปดูกันเลย ก็ที่หนึ่งเลยนะครับ คือรถบ้านนะฮะ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ อุ้ย ร้อยหกสิบกิโลเมตรนะครับ คันนี้ก็
เบียด
เร็วจี๊ดจ๊าดใช้ได้เลยนะฮะ โอเคครับ ไปดูรถมัสแตงต่อเลยครับ ความเร็วสูงสุดของรถมัสแตงก็ไม่ค่อยหวือหวาอะไรเท่าไหร่นะครับ คือหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรนะ ผมไม่รู้ว่าไมล์มันตรงหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวไปดูการกินน้ำมันกันต่อเลยฮะ โห กินเยอะมากเลย ขับแป๊บเดียว โห ขีดแดงขึ้นแล้ว การทดลองนี้นะครับ เราก็จะใช้น้ำมัน สี่จุดห้า ลิตรนะครับ เพื่อที่จะดูว่าจะไปได้ถึงไหนนะครับ แล้วก็ มาดูกันว่าถ้าขับไปถึง หนึ่งพัน เมตรเนี่ย เราก็จะมาดูว่าน้ำมันมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ไปกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึง หนึ่งพัน เมตรแล้วนะครับ ผมไปดูกันเลยว่ามันจะเหลือน้ำมันเท่าไหร่นะ จากที่เติม สี่จุดห้า ลิตรนะครับ ก็เหลือน้ำมันอยู่ที่ สองจุดหก ลิตรนะครับ ถือว่ากินเยอะใช้ได้เลยนะครับ ไปดูรถ ฟรีคันต่อไปกันเลยครับ ว่ามันจะเหลือเท่าไหร่ ตอนนี้นะครับ แล้วก็มาถึง หนึ่งพัน เมตรนะครับ น้ำมันเหลืออยู่ ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับ คือกินน้ำมัน <coughs> กินน้ำมันของแท้นะครับ คือคันนี้กินน้ำมันมากๆเลยนะ คือมันก็เข้าใจนะครับ เป็นรถ muscle car นะครับ ต้องกินน้ำมันอยู่แล้วนะ อ่า ก็มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าความเร็วมันก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็สรุปได้ว่าคันนี้กินน้ำมัน เยอะกว่าแล้วก็ช้ากว่าคัน อาร์ วี นะฮะ อาร์ วี นี่พันเมตรกินประมาณสองลิตรนะฮะ ส่วนคันนี้ ซัดเกลี้ยงครับ สี่ลิตรกว่าๆนะ ก็ความร้อนนะ เอ่ย ลืมดูหม้อน้ำนะฮะ หม้อน้ำคันนี้กินไปที่อยู่หนึ่งลิตรนะ ออยล์ สามจุดสอง นะ ค่อนเปลืองทรัพยากรนะครับคันนี้นะ โอเค นะครับ ถ้าสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ อยากให้ผมทำอะไรต่อก็คอมเมนต์มานะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้นะ บ๊ายบาย